ช้างตกต้นไม้ทีมเฝ้าถ้วย หลายปีที่ผ่านมาแฟนปืนใหญ่ได้ยินคำนี้จนเบื่อ แต่ปีนี้มันเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่ใช่เพราะแต้มที่นำไม่ใช่เพราะว่าพวกเขายิงเยอะ แต่เพราะว่าการเสียประตูที่น้อยที่สุดใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป และอาร์เซนอลที่เราเห็นในฤดูกาลนี้ มีแววที่จะเปลี่ยนคำว่าลุ้นให้เป็นคำว่าได้ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ หรือปีนี้อาร์เซนอลจะเลิกเฝ้าถ้วยก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุด อย่าลืมบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ไปไปฟังกันต่อ ฤดูกาลก่อนครับอาร์เซนอลยิงได้มากบุกสนุกเกมใหญ่ลุ้นมันแฟนบอลเต็มสนามทุกนัด แต่สุดท้ายกลับจบด้วยความรู้สึกเดิม คือเราใกล้มากแต่ยังไม่ถึง สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือรอยรั่วที่ชัดในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลหลังผ่านเดือนมีนาคม ทีมเริ่มสะดุดเสียแต้มกับทีมที่ควรชนะ แม้ว่าแนวรุกยังยิงได้แต่แนวรับเริ่มล้าขาดสมาธิในช่วงท้าย โดยเฉพาะช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของเกม ที่เสียประตูบ่อยกว่าครึ่งแรกเกือบ สอง เท่าซาลิบากาเบียลสลับกันเจ็บโอเดกาดก็เริ่มแผ่วจังหวะ press ไม่ต่อเนื่องเหมือนเดิมและเมื่อเกม press ไม่ติดทุกอย่างก็เหมือนโดมิโน อีกอย่างคือแรงกดดันที่มันหนักขึ้นทุกสัปดาห์ เมื่อทุกคนเริ่มพูดว่าปีนี้ต้องได้แชมป์แล้ว นักเตะบางคนเริ่มเล่นเพื่อไม่ให้แพ้ แทนที่จะเล่นเพื่อเอาชนะ แล้วมันสะท้อนออกมาชัดใน สิบ นัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ หลายเกมนำก่อนแต่ปิดไม่ลง หลายเกมครองบอลมากกว่า แต่ไม่มีจังหวะเด็ดขาด สุดท้ายจากที่เคยนำกลับกลายเป็นคนตาม มันไม่ใช่เรื่องของฝีเท้าอย่างเดียวครับ แต่เป็นเรื่องของวินัยและหัวใจในช่วงท้ายฤดูกาล เพราะในลีกที่โหดอย่าง premier league คุณต้องแข่งทั้งเท้าและแข่งทั้งใจ ฤดูกาลก่อนอาร์เซนอลอาจจะพลาดเพราะยังไม่พร้อมทุกด้าน แต่ฤดูกาลนี้พวกเขากำลังแก้ทุกอย่างทีละข้ออย่างเป็นระบบ ฤดูกาลนี้ครับอาร์เซนอลไม่ใช่ทีมเดิมจากปีก่อนอีกต่อไป สิบสาม นัดทุกรายการเสียแค่ สาม ประตู ไม่ใช่แค่เสียประตูน้อย แต่คือคุมพื้นที่ได้ทั้งสนาม เกมล่าสุดที่ชนะพาเลซ หนึ่งศูนย์ ก็พิสูจน์ชัด ทีมที่โต้กลับดีขนาดนั้นยังแทบยิงไม่ตรงกรอบเลย ห้า นัดหลังเก็บ clean sheet ติดกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะทุกคนช่วยกันเล่น แผงหลังจะเป็นตัวจริงหรือสำรองก็แทบไม่เห็นความต่าง ใครจะลงมายืนก็เหมือนเล่นด้วยกันมา สาม ปี เกมรับเหนียวแบบไม่ใช่แค่ยืนกันเป็นแนว แต่เป็นการรับแบบรู้หน้าที่ ใครพลาดมีคนซ้อน ใครโดนดึงตำแหน่งมีคนปิดช่อง มันเป็นระบบที่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเตรียมรับมือไว้แล้ว เกมบุกก็เยือกเย็นขึ้นเยอะ ไม่ได้เร่งจังหวะเหมือนปีก่อน ถ้าเจอเกมอึดอัดก็ไม่ลน ไม่ฝืนยิง ไม่ส่งกันพลาดง่ายๆ รอจังหวะสอง รอเตะมุม รอ set piece แล้วก็ปลดล็อกได้ เกมกับพาเลซคือภาพชัดที่สุดครับ อึดอัดทั้งเกม แต่สุดท้ายชนะจากลูกตั้งเตะที่ซ้อมกันมา นี่แหละครับ ทีมที่ไม่ต้องเล่นดีทุกนัด แต่ยังพร้อมชนะได้ทุกนัด และเมื่อเกมรับแน่น เกมรุกมีวินัย อาร์เซนอลก็เริ่มกลายเป็นทีมที่คู่แข่งไม่อยากเจอ มากกว่าจะเป็นทีมที่คนเฝ้าดูว่าจะพลาดเมื่อไหร่ ทีมของอาร์เตต้าเรียนรู้จากฤดูกาลก่อนว่า จังหวะเล็กๆน้อยๆที่ผิดพลาด คือสิ่งที่ทำให้ทีมหลุดแชมป์ ปีนี้พวกเขาเลยเปลี่ยนจากเกมรับที่รอให้จบงาน มาเป็นเกมรับที่เริ่มต้นจากทุกคน ความแตกต่างอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อก่อนเวลาบอลหลุด press หรือว่าโดนสวน แดนหลังจะต้องรับมือกันเอง สามสี่ คน แต่ตอนนี้การไล่บอลเริ่มตั้งแต่หน้าเขตโทษคู่แข่ง กองหน้าลงมาปิดลาย ปีกขยับซ้อน มิดฟิลด์อย่างเดแคนไลท์อ่านเกมล่วงหน้า จนคู่แข่งไม่ค่อยได้พาบอลเข้าเขตโทษแบบโล่งๆได้อีกต่อไป ลองดูตัวเลขครับ อาร์เซนอลเสียแค่ สาม ประตูจาก สิบสาม นัด และ ห้า เกมหลังไม่เสียเลยแม้แต่ลูกเดียว เฉลี่ยแล้วคู่แข่งยิงตรงกรอบไม่ถึง สอง ครั้งต่อเกม มันมาจากการจัดระยะที่สมบูรณ์แบบซาลิบากับกาเบรียลเล่นเหมือนร่างเดียวกัน ใครหลุดตำแหน่งอีกคนซ้อนทัน แบ็กสองข้างไม่ใช่แค่เติมเกม แต่รู้จังหวะกลับ รู้ว่าต้องปิดตรงไหน แม้แต่ผู้รักษาประตูอย่างลายาก็ไม่ได้แค่เป็นคนเซฟ แต่คือตัวเริ่มเกม เพราะทุกครั้งที่คู่แข่งกดดันหนัก อาร์เซนอลจะไม่รีบเตะสาดแต่จะหาช่องจ่ายเริ่มเกมใหม่ ทุกคนรู้หน้าที่ ทุกคนเล่นเพื่อระบบ และพอทีมมันเสียประตูน้อย คุณจะเล่นตามแผนได้ตลอด ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องลน ไม่ต้องพยายามยิงให้ได้ สามสี่ ลูก เพื่อเอาคืนหนึ่งลูก เกมรับที่มั่นคงเป็นแบบนี้เลยครับ มันคือรากฐานของทีมแชมป์จริงๆ เพราะถ้าคุณป้องกันได้ดีพอ วันไหนที่เกมรุกไม่มา คุณก็ยังชนะได้อยู่ดีเมื่อก่อนอาร์เซนอลบุกเร็วแบบใจร้อนหน่อย ได้บอลแล้วอยากจะเข้าทำทันที เล่นสวยเล่นเสี่ยง บางเกมดูเพลิน แต่บางเกมก็พังง่ายๆ เพราะจังหวะขาดขาดกันเกิน แต่ปีนี้ทีมเปลี่ยนไปเยอะ อาร์เซนอลยังบุกเร็วอยู่ครับ แต่ก็ใจเย็นขึ้น ไม่ใช่ไม่มีไอเดีย แต่รู้ว่าจะบุกตอนไหนถึงจะคุ้มเสี่ยง เปิดบอลน้อยลงแต่แม่นขึ้น ต่อบอลกลางสนามเยอะขึ้น แต่ก็มีจุดหมายชัดเจน เมื่อมีช่องถึงจะจัดการ และเวลาทีมเสียบอลทุกคนพร้อมวิ่งกลับไม่ใช่ยืนมอง รู้หน้าที่ในการประจำการเกมรับ แบ็คไม่เติมพร่ำเพรื่อ มิดฟิลด์ไม่หลุดลาย และที่สำคัญสุดเดแคลน ไรซ์ยืนเก็บกลางแบบอยู่ทุกที่ จะบอกว่าปิดทางบอลสวนได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เกินเลย จังหวะสองเริ่มเป็นของอาร์เซนอล มิดฟิลด์เข้าเก็บ มีแบ็คพร้อมสอด และที่เพิ่มมาคือ ลูกตั้งเตะที่ทำประตูได้จริง ไม่ได้แค่โยนเข้ากลาง แต่มีแผน มีคนดึงตัว มีคนสลับ และมีคนยิงปิดจ็อบ รู้ว่าจะยืนตรงไหนให้เจอช่องแบบที่ซ้อนกันมาเป็นอย่างดี ประตูที่ได้จากพาเลซก็คือภาพชัดอีกแล้วครับ ทีมเล่นแบบไม่มีช่องเจาะแต่ก็ไม่เร่ง จนมาได้จังหวะ set piece แล้วก็ปลดล็อกแบบเยือกเย็นสุดๆ ปีนี้แผนอาร์เซนอลไม่ได้หวือหวาเหมือนเดิม แต่หนักแน่นกว่าเดิมเยอะ ทีมไม่ได้เล่นเพื่อให้สวยงามอย่างเดียว แต่เล่นเพื่อชัยชนะให้ชัวร์ขึ้น และแผนแบบนี้แหละคือแผนที่ทีมจะใช้ยืนระยะไปถึงวันสุดท้ายของฤดูกาล แม้ว่าในเกมล่าสุดกับพาเลซครับ มีนักเตะถึง สามสี่ คนเจ็บระหว่างเกมทั้งซาลิบาไลคาลาฟิโอลี่ แต่ดูแล้วสำรองสามารถทดแทนได้ พอซาลิบาออกมอสเกล่าลงแทนได้อย่างเนียนๆ พอคาลาฟิโอลี่มีปัญหาฮินคาปิก็แทนได้ดี พอซาก้าล้ามาติเนลลี่ก็พร้อมจะสร้างผลงาน น่าสนใจตรงที่ทุกคนลงมาแล้วเล่นได้เลย เพราะสิ่งที่อาร์เตต้าทำมาตลอด สองถึงสาม ปี คือการสร้างระบบที่รองรับนักเตะทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริง หรือตัวหมุนเวียน พออยู่ในสนามทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไร ที่สำคัญคือไม่มีใครรู้สึกว่าต้องแบกทีมคนเดียว ไม่ว่าใครจะลงก็มีคนข้างๆช่วยพยุงจังหวะให้ จังหวะเล่น จังหวะยืน จังหวะถอย ทุกอย่างดูมีแบบแผน ระบบนี้ช่วยให้อาร์เซนอลไม่ต้องเสี่ยงเรื่องนักเตะล้า หรือเหนื่อยแค่ สิบเอ็ด ตัวจริง แต่กระจายโหลดไปยังทั้งทีม คนเจ็บได้พัก คนฟิตได้ลง คนใหม่ก็เข้ามาเติม และที่สำคัญคือไม่มีคำว่าระบบเสีย แค่เพราะคนใดคนหนึ่งหายไป อาร์เตต้าพิสูจน์ได้เห็นว่าอาร์เซนอลในตอนนี้เนี่ยไม่ได้พึ่งแค่ สิบเอ็ด ตัวจริงอีกต่อไปครับ แต่พึ่งโครงสร้างที่ทุกคนเชื่อและทุกคนเล่นได้ ฤดูกาลนี้ทีมใหญ่ๆ ยังไม่อยู่ในจุดที่พีคที่สุด แมนซิตี้ก็แพ้วิลล่าแบบช็อกแฟนบอล ลิเวอร์พูลคู่แข่งสำคัญก็กำลังปรับจูนยุคใหม่ นักเตะหน้าใหม่เริ่มเยอะ ฟอร์มดิ่งแพ้ในลีกติดกัน สี่ นัด เชลซีบางเกมชนะสวยๆ บางเกมก็หลุดง่ายแบบคาดเดาไม่ถูก แต่ในขณะที่ทุกทีมกำลังสะดุด อาร์เซนอลกำลังเดินนิ่งๆ และเก็บแต้มแบบเงียบๆ ยิงไม่เยอะแต่ก็ไม่เสีย เล่นไม่สวยทุกนัด แต่ก็ไม่หลุดแท็กติก และที่สำคัญคือเก็บชัยชนะในเกมที่ควรเก็บได้ทุกครั้ง สาม คะแนนจากฟูลแลม สาม คะแนนจากพาเลซแม้จะเป็นเกมที่ตึงๆแต่ก็ได้ตามแผนทีมจะเป็นแชมป์ไม่ได้ชนะเพราะเล่นโหดทุกเกมครับแต่ชนะเพราะชนะในเกมที่คนอื่นมักจะสะดุดชนะในเกมที่ดูแล้วเหมือนจะเสมอแน่ๆแต่ก็ยังบีบจนได้ประตูที่ต้องการตอนที่ทีมอื่นสะดุดเราต้องเก็บให้ได้ทุกแต้มเพราะจังหวะแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆฟุตบอลฤดูกาลหนึ่งครับมันวัดกันระยะยาวแต่ถ้าเก็บแต้มได้ตั้งแต่ตอนที่คนอื่นนั้นยังตั้งตัวไม่ติดปลายฤดูกาลมันจะมีผลช่วยให้อาร์เซนอลไม่ต้องลงเล่นด้วยความกดดันแต่จะเป็นทีมอื่นที่กดดันในการไล่ทำแต้มให้เท่ากับอาร์เซนอลอาร์เตต้าพูดไว้หลังเกมชนะพาเลซว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องแชมป์ใช่ครับเขาพูดถูกครับ premier league มันไม่ใช่ลีกที่คุณนำแล้วจะวางใจได้เกมยากยังรออยู่อีกเยอะไม่ว่าจะเป็นเกมกับทีมลุ้นแชมป์โดยตรงเกมเยือนในสภาพสนามที่โหดๆช่วง Boxing Day ที่โปรแกรมเบียดกันทุกสามวันยังไม่นับช่วงที่เจอตัวหลักเจ็บเพิ่มหรือว่าฟอร์มแกร่งแต่สิ่งที่ทีมต้องทำตอนนี้ไม่ใช่ฝันถึงถ้วยรางวัลครับแต่คือรักษาสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นให้ได้นานที่สุดอย่าเร่งอย่าลนอย่าหลงกับคำชมเล่นให้เหมือนเราเป็นทีมอันดับห้าที่ยังไม่มีใครจับตามองเล่นให้เหมือนยังต้องพิสูจน์ทุกเกมเล่นให้เหมือนยังต้องแย่งที่ยืนในลีกอยู่ทุกสัปดาห์และในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมไว้ด้วยว่าพอถึงเกมหนักจริงๆเราจะเอาอะไรไปต่อกรกับทีมระดับเดียวกันแผนต้องชัด rotation ต้องพร้อมความฟิตต้องถึงและที่สำคัญสมาธิต้องแน่นเพราะเกมแบบนั้นบางครั้งมันตัดสินกันที่จังหวะเดียวจริงๆอาร์เตต้ารู้ดีว่าทีมที่อยากเป็นแชมป์ต้องเล่นแบบทีมที่เคยเจ็บแต่ต้องคิดแบบทีมที่ยังไม่เคยได้แชมป์ระหว่างที่คนอื่นยังตั้งลำระหว่างที่สื่อยังไม่ชี้เป้าว่าอาร์เซนอลคือเต็งนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เราต้องเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดอย่าเพิ่งฝันแต่ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมเพราะถ้าเข้าเดือนมีนาแล้วยังอยู่จ่าฝูงตอนนั้นค่อยฝันก็ยังไม่สายไปสำหรับอาร์เซนอลในปีนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำต่อจากนี้คือเล่นแบบเดิมให้ได้แม้ตัวหลักเจ็บไม่ใช่ทุกเกมจะได้เห็นไลท์ซาลิบาโอเดกาดหรือตัวหลักลงพร้อมกันแต่ถ้าระบบยังคงเดิมถ้าคนที่ลงมาเล่นในแผนเดิมได้ทีมจะยังอยู่ในเส้นทางเดิมไม่พลาดง่ายๆกับทีมท้ายตารางเอาชนะซิตี้ให้ได้เนี่ยบอกเลยว่ามันยากแต่เสียแต้มเล็กๆแบบง่ายๆเนี่ยมันน่าเสียดายกว่าพอแชมป์ตัดสินกันจากเกมแบบนั้นเลยครับไม่ล้นตอนเจอกับความกดดันพอเข้าเดือนมีนาความกดดันจะมาคนจะพูดถึงคำว่าแชมป์ทุกสัปดาห์แต่ทีมต้องนิ่งต้องเล่นให้เหมือนเกมที่ไม่มีอะไรจะเสียไม่ต้องบุกแบบบ้าเลือดไม่ต้องห้าวแต่แค่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพราะเสียงรบเร้าใช้โอกาสให้คุ้มบางเกมคุณอาจจะมีแค่สองจังหวะที่ยิงได้แต่ถ้าคุณทำได้ลูกหนึ่งแล้วรับให้แน่นพอสามแต้มก็อยู่กับคุณและเอาชนะทีมลุ้นแชมป์ให้ได้เกมกับซิตี้ลิเวอร์พูลหรือสเปอร์คู่ปรับอาจจะเป็นตัวตัดสินถ้าชนะได้มันคือสามแต้มที่คู่แข่งไม่ได้ถ้าเสมออาจจะทำให้คุณยังอยู่ในเกมแต่ถ้าแพ้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนไม่มีใครได้แชมป์จากแต้มต้นฤดูกาลแต่ทุกแชมป์เริ่มจากไม่พลาดตอนที่ควรจะเก็บได้เพราะถ้าอยากให้คำว่าเฝ้าถ้วยกลายเป็นอดีตคุณต้องเริ่มจากวันนี้ที่มองว่าทุกแต้มนั้นมีค่ามากกว่าทองไม่ต้องรีบพูดว่าจะเป็นแชมป์ขอแค่อย่าเป็นคนที่ทำมันหลุดมือไปอีกภาพจำคือนำจ่าฝูงอยู่นานสุดท้ายแผ่วปลายไปเองยังคงติดตาแฟนบอลแต่ปีนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆเพราะทีมชุดนี้ไม่ได้เล่นเพื่อพิสูจน์ใครแต่เล่นเพื่อพิสูจน์ใจตัวเองเล่นในแบบที่แชมป์เขาเล่นกันไม่ต้องยิงกระจายแต่เล่นรุกได้ทุกรูปแบบ รับได้ทุกจังหวะ และที่สำคัญที่สุดไม่พลาดง่ายๆอีกแล้ว อาร์เซนอลเคยเป็นทีมที่คนมองว่าดีแต่ยังไม่ถึงฝั่ง แต่วันนี้เขาอาจจะไม่ต้องแข่งกับใครอีกแล้ว แค่ต้องรักษาสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ให้ได้นานที่สุด เพราะถ้ายังเล่นได้แบบนี้ ถ้ายังนิ่งแบบนี้ ถ้ายังเก็บได้ทุกแต้มที่ควรเก็บได้แบบนี้ วันที่คนเคยแซวว่าทีมเฝ้าถ้วย จะกลายเป็นวันที่เขาต้องหันมายอมรับว่าปืนใหญ่ไม่ใช่ทีมเฝ้าถ้วยอีกต่อไปแล้วและถ้วยที่เคยได้แต่มองอาจจะกลายเป็นสิ่งที่พอถึงเวลาไม่ต้องไปแย่งกับใคร แต่มันจะเดินมาหาเอง แต่อย่างที่อาร์เตต้าบอกครับว่าฤดูกาลนี้หนทางยังอีกยาวไกล สุดท้ายพอถึงปลายฤดูกาลค่อยมาอัปเดตกันอีกที ว่าปีนี้อาร์เซนอลจะปลดล็อก ยี่สิบเอ็ด ปีที่รอคอยได้หรือไม่ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ